อธิการบดีมอบเงินรางวัลนะคะ หลังจากนั้นก็จะ ของที่ระลึกค่ะ โรงเรียนที่หนึ่งที่ยังไม่ได้รับคือโรงเรียนอะไรคะ 4 ท่านนะคะ ท่านแรกคือผู้ช่วยศาสตราจารย์วีรศักดิ์ตุลยาภรณ์และที่สำคัญก็คือมีกรรมการกิตติมศักดิ์หนึ่งท่าน ก็คือป้าแจ้วที่จะต้องเข้าไปเก็บข้อมูล เพื่อนำเอารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยมาทำแผนประเด็นออกมาเป็นการลงทุนในที่ดินอาคารและอุปกรณ์ ซึ่งเป็นเราจะส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาเหล่านี้ค่ะ สามารถทำที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ทั้งเรื่องงบประมาณและเวลาแก่มหาวิทยาลัย
ไม่ได้รับรางวัลชนะเลิศก็อย่าไป ที่นั่นคือการชื่นชมประการแรก การที่ทางประเทศไทยเราจะก้าวไปสู่อาเซียน แต่บางครั้งในการไปสู่นานาชาติเนี่ยผมก็ไปที่เมืองเมดานและเมืองจังหวัดเรียว เมืองเมดานจังหวัดเราต้องไปศึกษาลูกค้าเขาด้วยตรงนั้นว่าเขาวิทยาการจัดการหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนโครงการครั้งนี้ ทั้งหลายในสากลโลกนี้นะครับจงดลบันดาลให้ทุกท่านการเขียนและประกวดแผนธุรกิจครั้งที่3ณ บัดนี้ครับ
เรียบร้อย เชิญทีม